ซอชายมัธยมนะครับ ตอนนี้กำลังจุดเปตองอยู่นะครับ
ในระยะเวลากว่า 7 ปีครับครูเอ้ได้นำพาเด็กๆของโรงเรียนบ้าน ที่เขาอยู่อาศัย และก็เป็นโรงเรียนที่เขา กำเนิดเกิดขึ้นที่นี่ เพื่อสร้างเยาวชนของหมู่บ้านครับ ให้ได้รับโอกาสจากงานกีฬาครับ
ทัศนคติของเด็ก ก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำให้เต็มที่ผลจะออกมายังไงก็ไม่เป็นไร
เป็นยังไงเวลาครูเอ้พามาแข่งลูก
ดีใจค่ะ
เพราะว่า
มาหาประสบการณ์ค่ะ
ไม่ได้มาเอาชัยชนะเหรอลูก
ก็รู้แพ้รู้ชนะค่ะ
งานกีฬาอย่างนี้เป็นกิจกรรมที่เด็กๆรอคอยแพ้ชนะ ไม่สำคัญผมว่าไม่สำคัญ จริงๆแล้ว มีพื้นที่ให้เด็กได้แสดงออก เขาชอบ วันนี้เขาจะสนุกมาก ถ้าเราไม่ได้ร่วมเดินทางกับเด็กไม่มีทางเลยที่มันจะประสบความสำเร็จผมคิดว่าโรงเรียนนี่ น่าจะเป็นที่ที่เปิดกว้างให้เด็กได้ลองทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ มากกว่าที่เราจะจับอะไรแล้วก็โยนให้เขา